สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ขอโทษด้วยที่คลิปช้าวันนี้ถ่ายรายการเพิ่งเสร็จ ก็เลยรีบมาอัดคลิปให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทั้ง 7 วันควรซื้อเลขอะไรกันบ้าง ขอเริ่มกันที่วันอาทิตย์ อาทิตย์กับวันเดี๋ยวนะ อาทิตย์กับพฤหัสย้ำนะคะ อาทิตย์กับพฤหัสให้ซื้อเลขการเจ็บป่วยการไม่สบายหรือความเครียด หรือเลขที่เรารู้สึกว่าเรากำลังทุกข์นะคะ ย้ำอาทิตย์กับพฤหัสนะ ย้ำอาทิตย์กับพฤหัสให้ซื้อเลขความเครียด การเจ็บป่วย การไม่สบาย การย้ำคิดย้ำทำหรือเลขที่ทำให้ทุกข์ใจ ถ้าใครไม่สบายก็ลองซื้อเลขบัตรนัด หรือวันที่ลูกค้าหมอนัดก็ได้นะคะ แต่ถ้าทุกอย่างแข็งแรงดีไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยก็ให้ซื้อเลขที่เกี่ยวกับความรู้สึกทุกข์ใจ เลขวันสูญเสียอย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่คืออาทิตย์และพฤหัส วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ คุณแม่จะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อายุหรือเลขที่คุณแม่ชอบก็ได้ ถ้าคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ไปถามคุณแม่ว่าคุณแม่ชอบเลขอะไร หรือเบอร์มือถือของคุณแม่2ตัวท้ายก็ได้ค่ะ หรือถ้าท่านเสียชีวิตแล้วก็ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ วันที่ท่านเสียชีวิต หรือปีพศที่ท่านเสียชีวิตก็ได้ หรืออายุตอนที่ท่านเสียก็ได้ มาต่อที่วันอังคารห้ามหงุดหงิดห้ามอารมณ์เสียนะคะ วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครองเลขแฟนนะเพราะยิ่งหงุดหงิดอารมณ์เสียคนวันอังคารอ่ะจะทำให้เงินคลาดเคลื่อน ลองพูดดีๆกับคนรักกับแฟนดู แล้วก็ซื้อเลขที่เรารู้สึกว่า เลขเกี่ยวคนรักอะอย่างเช่นวันที่แฟนขอแต่งงานหรือวันเกิดแฟนก็ได้หรือเลขที่แฟนชอบก็ได้ แต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสดไม่มีแฟนก็ลองซื้อเลขของคนที่คุณแอบรักแอบชอบค่ะ มาต่อกันที่วันพุธแนะนำให้ซื้อเลขการทำบุญทำทาน เลขปล่อยปลาเมื่อเช้าไม่ได้ปล่อยเนาะ <laughs> ลืม แล้วก็ซื้อเลขการทำบุญก็ได้ หรือเลขการทำบุญเนี่ยหมายถึงเราไปทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ ได้ใบโมทนาบุญมาเลขที่เท่าไหร่ก็ได้ หรือยอดการทำบุญที่เราอยากจะทำก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเลขบัญชีของที่เขาประกาศรับทำบุญก็ได้เช่นกันนะ มาต่อเมื่อกี้ พฤหัสพูดไปพร้อมวันอังคารแล้วมาต่อกันที่วันศุกร์วันศุกร์ตรงซื้อเลขที่ตัวเองชอบชอบเลขไหนซื้อเลขนั้น ซื้อตามเซนส์ตัวเอง ส่วนแก้วก็จะชอบ เพราะว่ายอมรับเลยวันนี้ให้แนวทางค่อนข้างตรง เยอะ เพราะว่าไปทำบุญมาพลังมันเยอะก็จะแบบ มันจะแวบเข้ามาก็จะซื้อเลขที่แก้วชอบ อันนี้ถ้าคนที่เกิดวันศุกร์เหมือนแก้วแล้วก็แบบ ไม่ได้ทำบุญ ลองซื้อเลขที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเลขที่คุณมั่นใจ คุณซื้อเลขนั้นแล้วรับรองคุณเฮง ส่วนคนวันเสาร์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ ผลรวมของเลขเบอร์มือถือเอาเลข10หลักของเบอร์มือถือของคุณเองมาบวกรวมกันแล้วซื้อ แต่ในกรณีที่มีมือถือ 2-3 เครื่องก็เอาเลขทุกอย่างที่คุณถือกี่เบอร์ก็ตามมาบวกรวมกันหมดเลยแล้วซื้อนะคะ เลขเบอร์มือถือของคนวันเสาร์จะได้โชคได้ลาภค่ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคทั้ง 7 วันของวันนี้ วันที่ 23 มีนาคม 2563 นะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆค่ะ